สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC เสียนนท์และ FC สาวน้อย ทุกๆคนทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี้ก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่ <coughs> บ้านอะไรนะ ขอหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นก็เป็นที่เรียบร้อย FC พ่อพ่อแม่ก็ได้หลั่งไหลมาให้กำลังใจ หนาแน่นเต็มเวทีเช่นเคยสำหรับวงที่หนึ่งและวงที่สองก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภออะไรนะอำเภอ โอ้จำไม่ได้แล้วอยู่ในเขตอำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคาม เมื่อคืนนี้ก็ FC และพ่อแม่และให้กำลังใจเช่นเคย และมีการถ่ายทอดสดไลฟ์สดก็โอเคนึกว่าสุดยอดมากเมื่อคืนนี้วงที่สองสำหรับวันนี้ก็เป็นวันว่าง เพราะว่าอยู่ที่บุรีรัมย์เขายกเลิก เลยเป็นวันพักผ่อนหนึ่งวันสำหรับน้องอิงเพชรบ้านแพง เพราะว่าวันที่ 17 ก็จะมาเปิดวงรอบที่สองอยู่ที่สนามลานแมกกาอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด FC และพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดอยู่ใกล้ก็เรียนเชิญนะครับ วันพรุ่งนี้คือวันที่ 17 ตุลา 68 ก็ไปให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือท่านไปไม่ได้ก็ซื้อเป็นกลุ่มปิด 139 บาทได้นะครับสำหรับไปให้กำลังใจทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็ฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ